ส่วนใหญ่จะกับ Facebook Live นะคราวนี้ยังไม่เคยทำ
โอ้กระเด็น
TikTok นะครับยังไงต้องครั้งแรก
นี่ครั้งแรกเลยเหรอคะ
ไลฟ์เองด้วยนี่เพราะว่า
เออ
จะมาชวนทุกคนมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ที่ระยองนะครับ เป็น wetland ที่ดูแล้วก็ใหญ่พอสมควร คราวนี้ผมจะกลับหน้ากล้อง flip camera right here โอเค ได้แล้วนะครับ จะเห็นเลยว่าเป็นที่เที่ยวแห่งเปิดมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับ ที่ระยอง แต่ว่าก็เริ่มมีคนมาเที่ยวหลังๆเยอะพอสมควรแต่สมัยก่อนยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะขึ้นไปดูป่าเสม็ดด้วยใช่ไหมสวัสดีครับนี่คุณ
ใช่ครับป่าเสม็ดโบราณสวัสดีครับ
คุณคุณโยพงศธรนะครับเป็นผู้สมัครของของเราในเขตสามระยองนะครับ
ครับ
เราแกลงแล้วก็เขาชะเมาครับ สวยมากเลยอยากชวนชาว TikTok มาเที่ยวด้วยกันเยอะๆนะครับ ก็เลยเห็นว่าแบบจริงๆแล้วพอมาหาเสียงที่เนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าจุดแข็งของระยองมีเยอะจริงๆ ทั้งในเรื่องของคนระยองก็มีคนเก่งๆหลายหลายท่านนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าคุณอำพลลำพูนไม่ได้คนลำพูน
ใช่คน
อ่าคน
เป็นคน
ไม่ใช่คน
ระยอง
ที่นี่
แกล้งคน
คน
คนแกลงเลย
แกล้งเลยครับ
ระยอง
พี่เสนาลิงเนาะผมอันนี้รู้อยู่แล้วเพราะว่าตอนโควิดกระทบที่ระยองพี่เสนาลิงก็ออกมาเป็นปากเป็นเสียงให้ ก็แสดงว่ามีคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มี ศิลปะในตัวเยอะมากนะครับ ดูอย่างคุณสุนทรภู่เนาะไม่รู้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของแกลงที่นี่อยู่แล้ว มีร้านหนังสือดีๆ แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวดีๆเยอะๆเพราะคุณชาว TikTok รู้ไหมครับว่า ก่อนโควิดนะมาเที่ยวกันที่ระยองเนี่ยเจ็ดล้านคน นะพอหลังโควิดไปเหลืออยู่สองล้านหายไปห้าล้านเชียวนะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจมันก็ฝืดเคืองในในระยอง แล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวต่างๆ ที่มันไม่ได้จะเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติอย่างเดียว ธรรมชาติก็มีเยอะ แต่ผมว่ามันก็มีอะไรที่มันมาจาก man-made ในการท่องเที่ยวหรือเปิดสถานที่เที่ยวใหม่ๆให้กระจาย เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจมันกระจายออกไม่ไปกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่ง และในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมหรือชายทะเลมากจนเกินไปนะผมว่าคนที่มียุทธศาสตร์ในการหาเงินให้กับคนระยองเนี่ยต้องกระจายออกแล้วก็เขียนเส้นทางใหม่ ผมก็พยายามที่จะมาทุกอาทิตย์จนรู้ว่าถ้าเป็น รูทการเดินทางของก้าวไกลนะรูทเดินทางของพิธาเนี่ยมาที่เขตสามเนี่ยมันต้องไปที่ไหนบ้างนะครับมีทั้งทะเลมีทั้งเขามีเราด้วยได้ปะ
ได้
ว่าแล้วต้องเล่นมุกอีกแล้ว
มาทะเลยังมีคลื่นจะให้สดชื่นต้องมีเราอะไรอย่างเงี้ย
มีทั้งสวน อ๋อ ตลอด
ดูหน้าดูหน้า
ตลอดเลย
นี่ตัวแทนตัวแทนหมู่บ้านเวลาผมเล่นมุกตลอดเลยไม่ได้เลยคนอารมณ์ดีอ่ะ
ไม่ได้เลยอะมุกอะ
อ๋อ
มุกรุ่นไหนคะเนี่ย
รุ่นรุ่นเรานั่นแหละครับ
รุ่นเราเลยเหรอ
ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นด้วยเองก็
รุ่นเรา
รุ่นเราทั้งสามถ้ารุ่นเราสามคนนี่อายุ
รุ่นเรา
น่ากลัวอย่าไปบอกเขา
เท่ากันหมดเลยนะครับ
รุ่นสุดจ๊าบ
รุ่นจ้า
ดูด้วยว่า
จ้าจ้าเหมือนพี่เอกหรือเปล่า พี่เอกรุ่นพี่ผมไม่ผมไม่ใช่รุ่นเขา
ก็พี่ทิมก็รุ่นพี่เป็นเหมือนกัน
อ่า
จ้ะจ้ะ
นี่ครับก็มากันเป็นเรือ
โอ้นี่คืออะไรอะไรนะคะที่ใต้น้ำสาหร่ายข้างล่างเยอะมากเลย น่าจะสมบูรณ์มากเลยนะคะ
โอ้ข้างล่างเป็นสาหร่ายเหรอ
ใช่สมบูรณ์มาก
อ่าเดี๋ยวดูวิวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันต่อ